กาละแมแฮปปี้มากค่ะชีวิตโสดมากในตอนนี้มีเงินร้อยล้านโดยไม่ต้องมีแฟนก็ได้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถสำหรับกาละแมพัชรศรีเบญจมาศพิธีกรสาวแถวหน้าของเมืองไทย ตอนนี้ก็ยังพอใจกับชีวิตโสดอยู่ละค่ะ ขอแค่มีความสุขกับเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาทดีกว่าค่ะ โดยที่เจ้าตัวนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Club Friday Show ว่าแฮปปี้มากชีวิตโสดมากในตอนนี้ไม่ไขว่คว้าหาแฟน เพราะตัวเองเป็นคนช่างเลือกอยากได้คนที่ใช่และเข้าใจเรา ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่มีดีกว่า ไม่กลัวขึ้นคาน แล้วก็ถ้าอยู่คานหนึ่งร้อยล้าน ไม่ต้องมีผู้ชายก็ได้จ้า สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้แบบมีความสุข การไม่มีแฟนไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีกัลยาณมิตร เรายังมีเพื่อนที่ดี มีคนรอบข้าง แท้ที่สุดก็คือ เรายังมีตัวเราเองที่เป็นมิตรที่ดีที่สุด แล้วเราเองก็รู้ว่าตัวเราไม่ทิ้งเราไปไหนแน่นอน ดังนั้นถ้ามันไม่ได้มีแล้วให้เราบวกขึ้นก็พร้อมที่จะอยู่คนเดียวค่ะ